สวัสดีครับผม สวัสดีไปทาง ผู้ที่กำลังรับชมครับ กับช่อง YouTube เบบ้าครับ วันนี้ พาบัก คูโบต้า 95 แท็กเหล็กครับผม มาเกี่ยว เขาตอนกลางคืนครับ กับนาแบบแห้งๆครับผม น้ำไม่มีครับ น้ำบ่มีครับ มาเบิ่งครับผมว่ามัน สิเป็นจั่งใดครับ แท็กเหล็กบ่มีน้ำ ข้าวน่าจะเป็น ข้าวก็บ่งามปานใดครับ แต่ก็ น่าจะพอได้อยู่ครับผม แท็กเหล็กครับ แท็กเหล็ก 95 แท็กเหล็กปาก 105 ครับ ข้าวก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับผม ดันแบบเต็มปากเลยครับผม กินเต็มปากครับ ฟังเสียงครับผม ฟังเสียงตีนเหล็กครับ กะถือว่าเงียบอยู่นะครับ กับข้าว ในหน้าที่ หน้าแห้งครับ หน้าแห้ง เพิ่งไปเกี่ยวหน้าน้ำมาครับ เฟียงอยู่ ที่ค้างอยู่เฟรมก็น่าจะ เป็นน้ำ พอได้ย่อยออกมาอยู่ครับผม วิ่งก็ประมาณนี้ครับผม เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ไม่รีบครับ คืนนี้ก็น่าสิเป็น เจ้าสุดท้ายแล้วครับ ถ้าบ่ไปเกี่ยวของเจ้าของต่อ แต่เวลามันก็ 6 โมงกว่าแล้วครับผม น่าสิจอดครับ รถผมนี่หมอกลงจอดอย่างเดียวครับ ออกดากครับ 95 ปาก 105 ครับ ก็น่าจะได้ชมประมาณ อีก หนึ่ง สอง สาม ไม่น่าจะเกินห้ารอบครับผม ก็จะหมดแล้วครับ รอบเครื่องก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ แต่สิพาย่างนำครับ แต่ว่ามันสิสั่นๆ จักหน่อยครับปัญหา เพราะว่ามันเอามือถือเอาครับ มือถือเอาครับผม ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ ข้าวมีหญ้านี่มันชอบติดตูดครับ มันจะเหนียวเหนียวหน่อย นี่ผมแต่งใหม่ครับผม แต่งเป็นฟางลงข้างต่อครับผม ตัดดากออกครับ ดากฝาครอบมันใหญ่ไปนิดนึงครับผม ก็เลยตัด ยังไงล่ะครับตัดบนตัดล่างครับ เป็นปีแรกครับปีแรกที่ผมเอามาครับผม ปีแรกที่ซื้อมาครับ กินแบบเต็มปากครับผม ได้แล้วครับผมเดี๋ยวประมาณ2 รอบครับ ตอนนี้ครับผม ใครที่มองหาครับผม คูโบต้าแท็กเหล็กครับ สำหรับผมผมว่าน่าสนครับ ขอแค่ ผู้ที่ทำแท็กครับผม ทดรอบปั๊มรอบ โมเล่ครับโมเล่ขับปั๊มดีๆครับ ก็ถือว่าผ่านครับ คันนี้ทดรอบใหม่ครับผม โอ้อาการหนักครับ กว่าที่หาจุดพอครับผม ขอบคุณพี่ชาย ทางสกลนครครับที่แนะนำมาครับ ส่วนแท็กครับผม แท็กร้านปั๊ม ตัวเดินครับ แนะนำให้ เขาบอกให้ ไม่ต้องตั้งตึงมากครับผมบ่ต้องตั้งตึงหลายครับ เพราะว่า ตอนวิ่งมัน ตอนถอยหรือตอนอะไรมันจะตึงครับผม ตึงมากครับ ให้มันหย่อนหย่อนตกท้องช้างนิดนึงครับผม ก็ได้พอดีครับ รอบสุดท้ายครับ ฝากรับชมกดติดตาม ไว้ด้วยครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ม่วงเดียวเอาครับ เก็บให้หมดครับผม ทุกเม็ดมีค่าครับ 10 นาทีพอดีครับ